เฮ้ยมันเล่นกันดีเว้ย พี่ เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปอยู่ในสนาม เฮ้ยเลี้ยงบอลไปไหนเลี้ยงบอลไปทำอะไร มากลับมาเหมือนเดิมอีกนะ ไม่ยกเท้า โอ้ระวังระวังน้อง มันหลอกหัวทิ่มหมดเลย คิว ล้มเพื่อ ล้มเพื่อ ผมให้คุณบล็อกบอล ดีเลย์บอลเฉยจะล้มทำไมล้มมันก็ยิ่งเกิดการบาดเจ็บเยอะขึ้นไปเรื่อยๆ ระวังระวังเพื่อนด้วยระวังเพื่อนด้วย ใครเล่นกองกลางพี่ใครเล่นแบ็ค ตำแหน่งคู่ใครเทลคู่ใคร มึงมามองกูทำไมล่ะมึงมองบอลดิ ใช่เปล่า สมาธิอยู่ที่ลูกบอล
เปล่าหาพื้นที่หน่อย เข้ามาอีกเข้ามาอีก
บอล ก็แค่นี้เองไม่เห็นมีปัญหาเลยข้างหน้าเขาเก็บบอลไม่ได้เรื่องของเขา คุณเล่นตำแหน่งอะไรเนี่ย แบ็ค ตำแหน่งแบ็คอยู่ตรงไหน ใครหน้าบอล ตำแหน่งประตูสั่งได้ประตู
ขยับหน่อย
เอา
ตั้งเล่นตั้งเล่น ไปตั้งเล่นตั้งเล่นตั้งเล่นตรงจุดเมื่อกี้แหละครับ วางบอลวางบอล
ตาวิ่งมาเลย ตาวิ่งมาวิ่งตาวิ่งมา
ระวังระวังระวังเพื่อนเจ็บ ดูเพื่อนก่อน บอลมันแข็งแล้วยังเตะก็ไม่ไปเด็ก เจอพอเจอแข่งไม่กล้าเล่นกลัว เห็นไหม ไม่ผิดปกติหรอกพ่อต้องให้มันลองไปเรื่อยๆ ถ้าเปลี่ยนสกายออกอะรั่วหมด เพราะมันเป็นแกนตัว มันจะให้มันแก้ไงเพราะว่าคู่หน้ามันไม่เข้าใจไอ้บอสไม่กล้าเล่นไม่กล้าเลยก็โดนเพราะกองหลังมันโอเคแล้วนี่ เดินบอสเดิน บอสเดินบอสเดินบอส บอส
ไป
บอส พูด
ประตูอยู่ฝั่งนู้น
เตะ
แม่มึง
อุ้ย
มุมเตะมุมเตะมุม
พูดถูก
มึงเห็นไหมว่าประตูอยู่ฝั่งนู้น
แม่พูดถูก
ทุกปีเลย
คู่ ใครไม่มีคู่ คู่ในพี่เดินใน ไม่ต้องออกมาข้างนอกตรงนี้ตัวไกล นั่นแหละแค่นี้แหละคู่ใครคู่มันไอ้เติร์ดยืนหลับแล้วเติร์ด เห็นยังไอ้โพสเห็นยังหน้าบอลช้าเขายิงไกลหมดละ แต่เงี้ยได้ประโยชน์พ่อได้ประโยชน์เพราะเด็กมันจะแข่งเรื่อยๆเพราะเด็กเขาเข้มไง เพราะอย่างน้อยเรามีพี่ตัวหนึ่งตัว สัก10 นาทีนะเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเล่นแล้วเนี่ยเอาไอ้3ตัวนี้ลงอ๋อไม่เล่นใช่ไหม ฮะ อ๋อเล่นอ๋อนึกว่าไม่เล่นก็เห็นยึกยึกกูก็นึกมึงไม่เล่น ไม่เล่นก็ไม่ต้องลงไงแม่งไม่มาด้วยแม่งเป็นอะไรสทสวสจสสอะไรวะสสสสสวอะไรใช่ไหม กล้าเล่นเติร์กล้าเล่นพาไปดิ ให้ ช้าเปล่าเราช้าเปล่าเราแตะนิ้วก่อนดิ เราได้ บนเลยบนเลย
บนบนบน
ธงชัย
โอ้โหเรียกไอ้พุทธซะด้วย
ใจดีมากธงชัยมึงนี่ เดี๋ยวนี้ธงชัยมันก็เล่นเป็นสังเกตไหม
เล่นมาเล่นมาเล่นมา
เยี่ยม
เขียวลูกเขียว
ดูคู่ดูคู่ระวังกันด้วยพี่เดี๋ยวบาดเจ็บ
เล่นเล่น โอเคสีม่วงมาสีม่วงเล่นสีม่วงเล่นบวรเล่น
พุทธตำแหน่งไหนพุทธ
ตำแหน่งอยู่ไหน
มาลูก
เห็นยังไอตัวนู้นนะพุทธนู้นน่ะ มึงเล่นตำแหน่งอะไรแบ็คอย่าเพิ่งขึ้นบอลลุกอย่าเพิ่งขึ้นเนี่ยนั่งบอลสวนกลับเดี๋ยวก็โดนหลอกระวัง เห็นยังใครหน้าบอลบอลยังไม่เจอบอลเลย เฮ้ยเอาเว้ยเอาเว้ย เด็กตะวัน ไม่เขาเหมือนกับเด็กมันกลัวไง เยี่ยมมากธงชัย ให้บอลก่อนเด้เติร์ดจะไปไหนแล้วให้บอลก่อนเด้
จังหวัดแรก ฟาว
บอสเล่นอะไรกองหน้าเดินขึ้นบนเดมจะรออะไรเรา สกายยิงประตูเลย
สกายยิงเลยลูก
ยิงประตูเลย นี่ไง
นี่ไงแต่ยังสั่ง
โอ้โหอาจารย์เติร์ดกูเนี่ยแม่งเออเนี่ยอะไรถูกแล้วสกาย มัวแต่หมุนอยู่เนี่ยเต้นรำอยู่ นี่เล่นตำแหน่งอะไรนี่เล่นตำแหน่งอะไรเนี่ย เล่นหน้าไหมเล่นหน้าไหม แต่เล่นหน้าถ้าเอางี้นะถ้าเล่นหน้าแล้วเลี้ยงแล้วไม่ยิงกูตบทิ้งนะ เอาไง ไอ้มึงง่ายยิงเดี๋ยวก็ลงไปมึงก็เลี้ยงก็ยิงถูกไหม เขาตบทิ้งนะ ถ้าไม่เลี้ยงแล้วไปยิงนะเข้าใจยัง ได้ไหมเขาตบทิ้งได้ไหม เยี่ยมนาทีเยี่ยม เยี่ยมบอสหน่อยบอส
เอาบอลเร็วบอลเร็ว
บอสไปบอสไป
พุทธ ไปแล้ว
เยี่ยมสกายเยี่ยม
เตะมุมเตะมุมลูกเตะมุม
ระวังเจ็บนะระวังเจ็บพี่คอนเนอร์ คู่ใคร ดูคู่
โค้ช10 นาทีแล้วครับโค้ช
เท่าไหร่
10แล้ว
ดูเปลี่ยนตรงนู้นเนี่ย ของหน้านะยิงนะ ไม่ยิงตบกระบาลทีนะ เอาไหม เอาไง เอาก็ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น ลงไปกองหน้ามันก็ต้องยิงไง
เล่นลุกลุก
ไปไปไป
เนี่ยมันไม่มีกองหน้าเติมเกตไหม เห็นยัง
ได้แล้ว
ไปไปไปยาวไปเลยโอ้ย
บอสอะบอสอะ บอส
ให้หมด
เยี่ยมพุทธเยี่ยมพุทธเยี่ยม บอสอะ บนเลยบนบน ระวังระวังน้องระวังน้อง เยี่ยมเบอร์เยี่ยมนั่นแหละ บอสหน่อยดิบอส หน้าแม่งคิวเขาหมดเลย
ส่งลึกๆเลย พุทธ
ระวังน้อง ระวังสกายอย่าเยอะสกาย ให้มันรับไปก่อนมันรับได้นี่ เกมรับดีซ้อมเกมรับ เพราะกองหน้าไม่มีตัวเลื้อยไง เก็ตไหม ไม่เอาที18ไม่เอารอ18ก่อนไม่ยอมเลย เสียวขาวูบเลย เปลี่ยนอะไรอะพ่อเปลี่ยน3ตัวเนี้ยเปลี่ยนอะไรของหน้าไปยิงเหรอตัวเนี้ย ใครหมดแล้วเนี่ย วันหน้าดีกว่าวันหน้าเปลี่ยน วันนาไปยืนกองกลางนะวันนาลุกเปลี่ยนกองกลาง เดี๋ยวก่อนพอดู ใครอ่ะ โอ้โหมันเตะแรงเลยให้ใครนะ จะยิงประตูเลยนะ
<laughs> เพื่อฟุกไงเพื่อฟุก เออ พุทธ
ระวังระวัง ไปบอสไป
บอลไปบอลวิ่ง
บอสไป ทำไรทำ
โอ้โหทำอะไรทำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพ่อมือวะโอ้โหตัวนี้ไปก่อนเลย
อ้าวยิง โอ้โหนัดเดียว
ไม่ถนัด ไม่มีแรงซ้ายมาไม่ขวามา
วิ่งวิ่ง ไอ้พุทธไอ้พุทธไอ้พุทธ
เยี่ยมเว้ยเยี่ยมเยี่ยมพุทธเยี่ยมมาก
ไอ้พุทธมาประกันประตู
ออกมาพวดกันหมดเลยแถว
หน้าบอลหน้าบอลหน้าบอล เออ เจ็บตีอะไรเด็กๆบอลมา
บอส ไปดิป่ะ น้ำว่ากินน้ำ
โอ้ย
นี่บอลมันอยู่ฝั่งนู้นน่ะ
อินดี้
อยู่ตรงกลางไง
พุทธ
เฮ้ยดีแม่งก็ไม่กลัวเว้ย แถววิ่งแล้วไม่กลัว
เดิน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 
เดินนี่เดินได้แล้ว คิวเนี่ยได้แล้ว
แมทธิว
ไม่ได้
ไม่ได้อีก
เล่นกองกลางก่อน มาคิวพักก่อน ถ้าถ่ายบอลวันน้ำมานี่ดิวันน้ำมานี่ ให้เราเล่นกองกลาง
หน้าบอลหน้าบอล ไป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  ยาวเลย ไป เปิดไปเอออีนี่วิ่ง
พี่ส่งบอลไม่ได้ยิงบอล เห็นไหมอินดี้ยังอยู่ข้างบนมาทิว
พุทธ
บอสอ่ะพุทธ ดิหาบอลให้เจอดิ แต่ถ้าพูดถึงมันเล่นกันดีเก่งเล่น รับกันดี เปลี่ยนกองหน้าเลยเดี๋ยวลงไปยิงอย่างเดียว ยิงบอล ได้มายิงบอลเลย
ได้มายิงบอล
มีแต่ตัวยิงหายไม่มีตัววิ่ง
ไปอีนี่วิ่ง อีมาลูกวิ่งวิ่ง
เดี๋ยวเติมอัพหน่อย
เฮ้ย
เติร์ดมาเติร์ด
พูดวิ่งไปดิ ห่านี่
พี่วางไว้นี่นะ น้ำแพ็คละ100นะ กูไปซื้อมา2แพ็ค200ไปโดนไป200เอามา12แพ็คไม่พอ
โพส
บอลมันเสมอ 1-0 แพ้ 1-0 มันถือมันก็ชนะแล้วมันเก่งอ่ะเพราะว่ามันรับด้วยตัวมันเองเราไม่ได้ไปตะโกนอะไรไปบอกเขาไงใช่ป่ะ มันก็เล่นด้วยตัวมันเอง
ไปไปไป โอ้ย
อินดี้ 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 หน้าประตูเลยหน้าประตูเลยอินดี้หน้าประตู สกายเอาที่เดิมอะสกายยิงถึง แต่อย่างนี้เดี๋ยวก็มั่วๆอย่างนี้แหละ
ยิงดิ
แต่ยังมั่วๆโอ้โหยังไงมั่วๆแทง
พูดหน้าบอล ตามตามตาม
เจ็บเตะโดนขาโดนขาโดนขาระวังระวังอาจารย์เตะออกไปเลยเตะบอลออกไปก่อนเตะบอลออกไปเลยเตะบอลออกไปก่อนโดนน้องขอโทษน้องด้วย
เตะบอลออกไปก่อน
จังหวะมันดูเพื่อนขอโทษด้วย ทีเด็กมันไม่ได้ระวัง
จังหวะ
เนี่ยไอ้อย่างเงี้ยระวังอย่าไปจับนี้ ถามมันก่อนมันเป็นอะไร ถ้าจับดักปั๊บ แล้วเกิดมันจังหวะที่มันจะล้าวพอดีไง น่าสงสารเด็ก เพราะพวกนี้ไม่มีนะพวกนี้โดนจากการปะทะปั้ง บวม แดง มันจะไม่มีมายืดเหยียดไม่มีเนี่ยเขาเรียกยืดเหยียดไม่ใช่ ขอโทษเพื่อนด้วยพี่ขอโทษเพื่อนด้วยครับ
เตะบอลคืนไปเตะบอลคืนพาบอลคืนไป
เนี่ยสังเกตนะ ก็จะเห็นโค้ชแล้วโค้ชจะสอนไม่เป็น เพราะบอลมันต้องคืนไป เราไม่ผิด แต่สปิริตอ่ะ ใช่